โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ข้อ สิบหก มีเศษหนึ่งส่วนสิบอยู่ สิบเก้า จำนวน มี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อยู่ สองร้อยเจ็ดสิบ จำนวน และมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยู่ สี่ร้อยแปดสิบห้า จำนวน เมื่อนำจำนวนทั้งหมดมารวมกัน จงหาว่าจากผลรวมที่ได้มีเลขโดดในหลักส่วนสิบ หรือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง เป็นเลขโดดใด โจทย์ข้อนี้ใช้ความรู้คล้ายกับข้อ แปด นะคะ เพียงแต่ว่าโจทย์กำหนดให้นั้นเป็นทั้งในรูปเศษส่วนและรูปทศนิยมนะคะ แต่โจทย์ต้องการให้เราเนี่ยหาผลลัพธ์ในรูปทศนิยม ดังนั้นเราจะต้องแปลงเศษส่วนของเราให้เป็นทศนิยมก่อนนะคะ เริ่มจากเศษหนึ่งส่วนสิบเนี่ยมีอยู่ สิบเก้า จำนวน เราก็ต้องเปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนสิบให้เป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบก็คือ ศูนย์ จุดหนึ่ง มีอยู่ สิบเก้า จำนวน ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีอยู่ สองร้อย เจ็ดสิบ จำนวน และมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีอยู่ สี่ร้อยแปดสิบห้า จำนวน ทำนองเดียวกันเลยนะคะ นำจำนวนทั้งหมดมารวมกัน แล้วหาหาผลลัพธ์เอาละตอนนี้เราอยากรู้ว่าเท่าไหร่ มี ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ สิบเก้า จำนวนนะคะ ตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบเก้า เท่ากับ สิบเก้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ ทศนิยม สอง ตำแหน่งก็เป็น สองจุดเจ็ด ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณ สี่ร้อยแปดสิบห้า เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบห้า ทศนิยม สาม ตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุด สี่ แปดห้า เขาให้เราหาว่าผลรวมที่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือเอาทั้งทุกจำนวนเนี่ยมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ ห้า แปด สิบ อืม ทศสองนะคะ ก็เป็น ห้า โจทย์เขาถามว่าจากผลรวมที่ได้เนี่ย มีเลขโดดในหลักส่วนสิบเนี่ยหรือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขโดดใดทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ คำตอบข้อนี้คือ ศูนย์ค่ะ